คุณผู้ชมครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เห็นกันไปแล้วครับว่า ห้าสิบสอง ปีของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยอยู่คู่คนไทยมาช้านานครับทำให้เรามีชีวิตดีเดินทางสะดวกรวดเร็วนะครับการใช้ชีวิตต่างๆก็ง่ายขึ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงใกล้ๆปีใหม่ตั้งแต่ลอยต่อปี หกสิบเจ็ด ข้ามปี หกสิบแปด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีโครงการอะไรดีๆที่รอคุณผู้ชมอยู่บ้างวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยท่านสุรเชษฐ์หลาพูนสุขอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ครับสำหรับแต่ละหน่วยงานก็จะเห็นเขามีการเตรียมของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนในส่วนของการทางพิเศษได้เตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนเองครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาเป็นปกตินะฮะ
ครับ
อันแรกสุดเลยก็คือเราจะมีการลดค่าผ่านทางก็ให้ขึ้นฟรีนะครับในทางด่วนที่เป็นตัวในเมืองนะครับในช่วงวันที่
อืม ครับ
สามสิบเอ็ด หนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นทางด่วนที่เป็นในเมืองสำหรับทางด่วนที่จะส่งประชาชนออกต่างจังหวัดก็คือมีสองเส้นก็คือเส้นวงแหวนใต้ที่วิ่งจากบริเวณตรงสมุทรปราการไปถึงสมุทรสาครเพื่อลงใต้ได้นะครับอีกเส้นหนึ่งคือบางนาตราดบางนาบางพลีบางปะกงนะครับอันนี้ก็วิ่งไปสู่ภาคตะวันออกนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เราให้วิ่งฟรีเป็นเวลาแปดวันเพื่อความสุขประชาชนนะครับในช่วงที่เราให้บริการนะครับเราก็จะมีการตั้งศูนย์ให้บริการประชาชนก็คืออำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นตรวจสภาพรถนะครับนวดประชาชนที่เมื่อย
อา ครับ
<laughs> หลับตาผ้าเย็นนะผ้าเย็นนะครับ
<laughs> รถติดมานานอา ครับ
เราก็จะมีตั้งหกด่าน
อืม
ทั้งขาเข้าและขาออก
ในจุดบริการทางด่วน
ทั้งตะวันออกใต้เหนือจัดรับประชาชนตรงนี้นะครับเป็นมาทุกปีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่การพิเศษเนี่ยครับก็มีความสุขที่การให้บริการประชาชนในส่วนนี้นะครับ
อืม อืม ครับอ่ะพอข้ามช่วงปีใหม่ไปฮะทีนี้มันก็จะสอดคล้องกับช่วงก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าสิบสามของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการดำเนินกว่าจะสร้างกว่าจะแล้วเสร็จกว่าจะได้ใช้งานเอาแบบระยะสั้นเลยในปีหกแปดคนไทยจะได้เห็นอะไรจากการทางพิเศษที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ถ้าพูดถึงโครงการเนี่ยหกแปดก็คงจะมีแค่สะพานพระรามสิบหรือสะพานทัศมราชันอันนี้ได้ใช้ก่อนหกแปดนะครับที่เป็นโครงการอีกอันนึงคือตัวจตุโชติลำลูกกาคงเริ่มมีการต่อเข็มแล้ว
ครับ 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 อา ครับ ครับ
นะครับก็คงได้เห็นความคืบหน้า
อืม
ทุกโครงการใช่ครับใช้เวลาประมาณสามปีนะครับแต่สิ่งที่ผมจะทำให้เห็นรูปธรรมแล้วเป็น
ครับ
quick win เลยก็คือผมจะเริ่มขยับช่อง Easy Pass
Easy Pass
จะขยายให้มากขึ้น
อา
ช่องเงินสดเนี่ยก็จะลดลงแล้วผมก็จะตอบแทนลูกค้าที่มาใช้ Easy Pass มากขึ้นในการทำให้การใช้ Easy Pass เนี่ยมีการได้แต้มก็จะทำให้สนุกนะครับแล้วปรับปรุงแอปเพื่อรองรับตรงนี้แล้วนะครับเราจะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้ขยับนี้ให้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับแต่การที่คนมาใช้ตัว Easy Pass มากขึ้นจริงๆมันก็มีผลดีกับตัวเขาเองมีผลดีต่อการจราจรหน้าด่านมีผลดีต่อความเหนื่อยล้าและมันก็ลดคอสของการบริหารของการทางพิเศษด้วย
ถูกต้องครับแล้วผมยืนยันครับอย่างนี้ฮะบางทีเราต้องลดมายาคติของลูกค้านิดหนึ่ง
อืม
pain point ของลูกค้าที่ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ Easy Pass มีสองข้อข้อแรกคือขอใบเสร็จยากซึ่งตอนนี้การทางทำแอปรอไว้แล้วก็คือเป็น
คือ ครับ
e-tag e-receipt
ครับ
สามารถวิ่งผ่านไปก่อนแล้วก็ขอย้อนหลังได้
อืมๆ
ประเด็นสองคือคนมีความรู้สึกว่าไม่อยากเอาเงินไปกองไว้ก่อน
อา
อ่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาเงินมากองทุกๆเดือนนะครับการทางได้รับเงินเติมเงินจากประชาชนเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ พันสองร้อย ล้าน
ครับ
เมื่อหนึ่งปีผมควรจะมีเงินสักหมื่นล้านถูกไหมสิบสองอ่าพันอ่าไม่ใช่ฮะ
อ่าสิบสองคูณสิบสองเอ้ยอืม
มีพันสองร้อยตลอด
อ่า ใช่ เพราะมันใช้แล้วหมดไป
เพราะฉะนั้นมายาคติต้องแก้ตรงนี้ว่าไม่ได้เอาเงินมากอง
ครับ อ่า
พี่น้องประชาชนนะฮะใช้แล้วใช้เป็นพอดีพอดีฮะนั้นไม่ใช่ว่าเอาเงินมากอง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยเท่าไหร่แหละเนี่ย
ครับ
เราก็เอามากลับมาเป็นแคมเปญในการที่จะโปรโมทลูกค้าใช้ Easy Pass
อ่า
อ่าคืนกำไรให้กับประชาชน
ครับ
นะครับตรงนี้ครับ
เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ดูอยู่ หลายคนรอคอยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวปี หกแปด โดยเฉพาะคนที่ใช้ Easy Pass อยู่ จะมีลูกเล่นอะไรที่ทำให้จูงใจให้เราหันไปใช้ Easy Pass เพิ่มมากขึ้น และแน่นอนพอคนใช้ Easy Pass มากขึ้น การจราจรหน้าด่านก็จะดีขึ้น โฟลว์อะไรต่างๆ
ใช่ครับ
เรื่องของการจราจรแออัดก็ดีขึ้น เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรามักจะเจอในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายสำหรับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่อาจจะเป็นคนที่ใช้ทางพิเศษก็ดี
ครับ
หรือพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปอยากจะฝากอะไรสำหรับในส่วนของการทางพิเศษครับ
ครับก่อนอื่นต้องการทางพิเศษนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความกรุณาและความไว้วางใจให้การทางพิเศษนะครับเป็นหน่วยงานที่รับใช้นะครับเราน้อมรับนะครับว่าสิ่งที่เราทำอาจจะไม่สมบูรณ์แต่เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่การทางพิเศษรับมาจากพี่น้องประชาชนเราใช้อย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ทุกบาทสตางค์ที่ส่งให้กับกระทรวงการคลังเราก็จะ make sure ครับว่าถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ
วันนี้เห็นเลยนะครับว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาการทำงานต่างๆ การให้บริการต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้บริการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่เป็นทางพิเศษของเราทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยท่านสุรเชษฐ์หลาพูนสุขมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ